สำหรับ แนวทางในการบริหารสถานศึกษาเพื่อความเป็นเลิศนั่นนะตามแนวคิดของผมนะครับผมก็จะมีหลักในการทำงานเนาะหลักในการบริหารเนาะ ที่ถือเป็นหลักประจำตัวอยู่3อย่างนะครับในการบริหารสถานศึกษา ก็คือหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการบูรณาการ นะครับการทำงานเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ย <coughs> จะต้องรับผิดชอบ โครงการกิจกรรมต่างๆที่ทางกระทรวง ศึกษาธิการ ของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษา แพร่เขต2หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยได้มอบหมายมางานมานะครับจะมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเวลาเรา นำมาสู่โรงเรียนเนี่ยเราก็ต้องรู้จักการบูรณาการการทำงานนะครับถ้าไม่เช่นนั้น พวกกิจกรรมโครงการต่างๆมันก็จะ มาพรากคุณครูออกจากห้องเรียนของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักการ บูรณาการการทำงานนะครับคือทำกิจกรรมเดียวก็ให้ตอบโจทย์ หลายๆโครงการนะครับที่เข้ามา อันแรกก็คือการบูรณาการอันที่สองเลยคือผมก็จะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูของผม นะครับ การสร้างแรงบันดาลใจเพื่อความสำเร็จ โดยมีผมเป็นตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการสร้างแรงบันดาลใจว่าเมื่อเรา <coughs> ประสบความสำเร็จ แล้วเนี่ย ทำรางวัลแรกแล้วนะครับซึ่งเป็นผลภายได้จากการบูรณาการของกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะไปสู่รางวัล ที่2ที่3ต่อไปเหมือนผมทำกับนักเรียนเมื่อนักเรียนสำเร็จแล้วอ่ะคุณครูก็จะได้รับเป็นผลงานของคุณครูด้วยคุณครูก็จะเอาไปต่อยอดนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะเป็นการเก็บผลพลอยได้นะครับจากความสำเร็จของคุณครูความสำเร็จของนักเรียนแล้วก็เอาไปพัฒนาเป็นรางวัลของโรงเรียนแล้วก็ไปพัฒนาเป็นรางวัลของตัวเองนะครับอันนี้ก็คือสร้างแรงบันดาลใจว่าเมื่อเรามีความสำเร็จเนี่ย มันก็จะนำมาซึ่งความก้าวหน้านะครับแล้วก็เขาก็ตัวเขาเองก็อาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการทำวิทยาที่สูงขึ้น นะครับหรือแม้แต่การย้ายสถานศึกษาอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณครู นะครับที่ มีความมุ่งมั่นพยายามในการทำงานนะครับที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการเป็นสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศ อันที่สองเลยคืออันที่สามเลยนะคือผมก็จะให้เขาทำอยู่ในห้องเรียนของเขา ทำอยู่ในโรงเรียนนะครับคุณครูก็จะพยายามไม่เอาคุณครูออกนอกห้องเรียน ก็ให้เขาพัฒนางาน ในส่วนของการสอนของเขานะครับหรือในกิจกรรมก็จะอยู่ในห้องเรียนของเขานะครับนะอยู่ในโรงเรียนของเรานี่แหละทำผลงานอยู่ในโรงเรียนของเราในห้องเรียนของเขานะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่จะบริหารงานสู่ความเป็นเลิศของสถานศึกษานะครับซึ่งมี หลักการก็คือบูรณาการเนาะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ทำอยู่ในห้องเรียน ในโรงเรียนครับผม ก็สำหรับในส่วนที่เป็นปัจจัยนะครับเป็นองค์ประกอบที่จะนำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จเลยนะครับอันดับที่หนึ่งเลยผมก็ถือว่า ตัวผมเองนี่แหละคือ เป็นอันดับหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษานะครับเรา เป็นผู้นำองค์กรนะครับเราก็จะต้องมีภาวะผู้นำ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของภาวะผู้นำทางวิชาการนะครับซึ่งผู้บริหารจะต้องรู้ในเรื่องของทางวิชาการนะครับให้มีความ ทะลุปรุโปร่งเนาะทะลุปรุโปร่งนะครับอันนี้คือเราจะต้องนำแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณครูของเราสามารถที่จะชี้แนะให้ข้อเสนอแนะเป็นที่ปรึกษาของคุณครูเราได้นะครับ อันดับที่2ก็คือในเรื่องของตัวเราเองเหมือนกันก็คือแต่เราต้องทำกับคนอื่นก็คือในเรื่องของการวางแผนนะครับการวางแผนพัฒนา สถานศึกษาเนี่ย เพื่อให้ ประสบความสำเร็จนะครับเราก็ต้อง รู้จักในเรื่องของการวางแผนโดยร่วมมือกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษาหรือแม้แต่คณะกรรมการสถานศึกษาเองนะครับเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องรู้จักการวิเคราะห์ สถานภาพนะครับของโรงเรียนไปกำหนดเป็นวิสัยทัศน์ร่วมกันพันธกิจร่วมกันเป้าประสงค์แล้วก็กำหนดกลยุทธ์ออกมานะครับรวมถึงก็จะตามมาสิ่งที่จะสนองในเรื่องของกลยุทธ์ก็คือในเรื่องของ แผนงานโครงการกิจกรรมนะครับที่จะทำให้เราบรรลุในเรื่องของการที่จะนำพาสถานศึกษาให้เราประสบความสำเร็จอันที่3เลยก็คือในเรื่องของการบริหาร บุคคลเนาะบุคคลก็คือรู้จักจัดคนให้ตรงกับงานเนาะเอาคนที่ไปอยู่กับ งานที่เขาถนัดนะครับที่เขาต้องการมากที่สุดตามความสนใจตามความถนัดของเขาก็คือจัดวางให้ถูกแม้แต่ในเรื่องของการสอนหรือแม้แต่งานพิเศษด้วยนะครับก็คือเราจะต้อง มีความถนัดตรงนี้ด้วยนะครับความสามารถตรงนี้อันดับที่3เลยก็คือในเรื่องของอันดับที่4เนาะก็คือในเรื่องของการจัดกระบวนการบริหารจัดการก็คือเราก็เน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องให้เขามีส่วนร่วม บางทีอย่างผมมีท่านรองผมก็จะให้ท่านรองได้มีบทบาทนะครับเป็นผู้นำด้วยนะครับหรือเราก็จะมอบหมายบทบาทให้ทางหัวหน้างานเป็นคนดำเนินการอย่างนี้นะครับ เรื่องที่5เลยก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการรู้ของครูนะครับเราก็ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะ เน้นในเรื่องของการนิเทศติดตามแต่เราก็จะไม่ไปก้าวก่ายว่าเขาสอนถูกผิดยังไงเพราะว่า ให้ครูเขาได้โชว์แสดงความสามารถของเขาออกมาให้เต็มที่อันนี้นะครับเราได้แก่ในเรื่องของอำนวยความสะดวก ส่งเสริมสนับสนุนนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายเลยที่ผมว่ามันเป็นปัจจัยสู่การ ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จก็คือในเรื่องของการ มีความคาดหวังเนาะต่อ ผลการพัฒนาของผู้เรียนนะครับผู้เรียนว่านักเรียนเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือเราบริหารจัดการเราจัดการเรียนรู้เนี่ยก็เพื่อความสำเร็จของผู้เรียน เพราะฉะนั้นอ่ะความสำเร็จของผู้เรียนเนี่ยจะต้องเป็นความคาดหวังของคุณครูเขาแล้วก็ของการบริหารจัดการของเราด้วยเป็นหลักนะครับก็สรุปได้ว่าในส่วนที่องค์ประกอบต่างๆที่จะนำพา องค์กรให้มีความประสบความสำเร็จก็คือหนึ่งเลยก็คือภาวะผู้นำ นะครับโดยเฉพาะภาวะผู้นำทางวิชาการของผู้บริหารแล้วก็อันที่สองก็คือความสามารถในการวางแผน กลยุทธ์ ของผู้บริหารร่วมกับคณะครูเอง อันที่สามก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการงานทรัพยากรการจัดคนให้ตรงกับงานนะครับอัน ที่สี่ก็คือการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วมนะครับอันที่ห้าก็คือ การจัดการเรียนรู้ของครูนะครับ อันดับที่6ก็คือในเรื่องของการตั้งความคาดหวังความคาดหมายไว้ที่ผลสำเร็จของผู้เรียนครับผม ก็สำหรับในเรื่องของการเป็น ผู้บริหารศึกษาในยุค New Normal เนาะว่าจะต้องมีสิ่งสำคัญในการจัดการศึกษาในยุคนี้อย่างไรบ้างเนาะ สิ่งแรกเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการบริหารโดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารหลักสูตรนะครับเราจะต้องรู้ว่า หลักสูตรของเราเนี่ย ในยุคใหม่บางทีมันจะมีโรคที่เราไม่คาดหวังเกิดขึ้นโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีเราจะต้องหยุดเรียนอะไรอย่างนี้นะครับนะเพราะนั้นในเรื่องของการบริหารหลักสูตรนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเราจะต้องพยายามให้ เด็กได้รู้ในสิ่งที่หลักสูตรเขากำหนดนะครับแบบให้เต็มหลักสูตรให้มากที่สุดนะครับมากที่สุดอันดับที่2เลยก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ สิ่งนี้เราจะต้องสนับสนุน ให้คุณครูได้เขาได้มีโอกาสที่จะจัดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มหลักสูตรนะครับเต็มเวลาที่กำหนดนะครับอาจจะบางครั้งอาจจะต้องใช้ออนไลน์นะครับในส่วนของการจัดการเรียนรู้เนี่ยบางทีเราจะต้อง ให้สิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาจะได้พัฒนาตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะครับที่จะช่วยให้คุณครูได้จัดการเรียนรู้จัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มกำลังความสามารถของเขาเต็มศักยภาพของเขานะครับเพื่อที่จะส่งต่อ ไปถึง ผู้เรียนของเรานะครับที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับอันที่3เลยก็คือในเรื่องของการรับฟังเสียงสะท้อนนะครับจากผู้ปกครองจากนักเรียนเองนะครับบางทีเนี่ย เราก็อาจจะสนองความต้องการของผู้ปกครอง ของนักเรียนได้ไม่ทุกคนนะครับแต่เราจะต้องฟังเสียงเขาว่า ตรงนี้ เป็นความห่วงใยจากผู้ปกครองถึงนักเรียนนะบางทีเราอาจจะสอนได้ไม่ครบไม่เต็มที่ที่เขาต้องการเงี้ยเราก็ต้องรับฟังเขาด้วยนะครับเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงในเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตรปรับปรุงในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนะครับ ต่อไปนะครับก็สรุปได้ว่าสิ่งที่ <coughs> ผู้บริหารในยุคใหม่เนาะยุค New Normal เนี่ยที่จะต้องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในส่วนของการบริหารจัดการยุคนี้ก็คืออันดับที่1ก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการหลักสูตร ให้เต็มหลักสูตรที่สถานศึกษา เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับอันที่2ก็คือสนับสนุนอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ของครูนะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถเต็มงบประมาณที่เรามีอยู่นะครับอันดับที่3ก็คือในเรื่องของ สิ่งที่3เลยก็คือในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นของผู้ปกครองนะครับแล้วก็ผู้เรียนของเราเองด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ